แม่ลูกบ่เฮ้ยแม่สาวบ่ แม่สาวร้อยสามสิบเนาะ ถ่ายร้อยสามสิบ ร้อยสามสิบเท่าไหร่ หมื่นเก้า เก้าพันเก้าร้อยบาทลดร้อยหนึ่งเป็น ทอนหนึ่งเงินหมื่นหนึ่งทอนร้อยหนึ่ง สี่สิบได้อยู่เนาะถ่ายสี่สิบถ่ายสิบห้าสิบห้าแม่สาวใส่ตัวเองตัวหนึ่งใส่ ตัวเดียว ใส่เบอร์มากันเร็ว
ศูนย์เก้าหก
ศูนย์เก้าหก
หกสี่แปด
หกสี่แปด
เจ็ดเก้าห้าหกครับ
เจ็ดเก้าห้าหก ตัวนี้บักเบียดงานเขาเราไปที่นี่พี่สีสีเขาเนี่ย ไอไอเลี้ยนละห้องหมื่นแปดพันห้าร้อยเวียดมันให้หมื่นเจ็ดพันห้าร้อยนี่เนาะตัวบักไงเองแม่บัดลูกสิบอกไอ้เนาะ บัดที่นี่เถียงกันบ่พ่ออยู่นี่ ตัวนี้บ่ทันได้ขายเลยพี่น้องของไอเลี้ยน มันไปสีสีไปเซยเห็นบ่นั่น เอ้ย โอ้เด็กเปียกเลยเว้ย เอา มือนี้มันเขาอยู่พี่น้องเขามันกับเขาบ่หลายมือนี้เด้อ ตัวนี้พี่น้องโทรมาเด้อเก้าเก้าพันเก้าร้อยตัวนี้โทรมาบ่เมื่อกี้ครับเฮ้ยเล่ผู้ใดเล่นิดหน่อยไปเฮ้ยเลี่ยนบ่นี่ เล่กับมีตัวหนึ่งเว้ย เล่ไรบันไดแล้ววะ เล่ตัวบ่เฮ้ย ค่อยเลี่ยนบ่ หอยเลี่ยนบ่ หอยหอยเลี่ยนบ่ โอ้ยจะแม่นรอคือเจ้าของขายเนาะ <laughs> ไปหามาจากไหนงวดเล่ตัวนี้แม่ แน่นปกเลยเนาะ แน่นตัวนี้ เม็ดเศร้าหนึ่งได้จะได้อยู่เนาะได้บ่ บ่ถึงเม็ด เม็ดสิบสิบยี่สิบกว่าแน่ๆๆมาเสียต้นนั้นแหละมันจะขึ้นต้นนั้นน่ะตัวแม่เล่ของไอเลี่ยนนั่น คุณ ตัวนี้มันของไผตัวนี้ ของคือกันแล้วบ่ โอ้เรามาหลายตัวเดี๋ยวไปนี่เลี่ยนมานี่เราคิดจังไดเราโง่เล่มามื้อนี้วะ เดี๋ยวสิถามราคาให้เด้อตัวนี้รายปานใดตัวนี้ ตัวนี้รายปานใด
เก้าพันครับ
เก้าพันบ่ฮอดหมื่นเนาะ ห้องซื้อมีจักโตทั้งหมด
เก้าพันแปดพันเจ็ดพันห้า
เก้าพันแปดพันเจ็ดพันห้าสามโต มีสามโต ตามสไตล์เลยตัวตัวนี้แม่นบ่บ่แม่น ตัวนี้เนาะเก้าพันแปดพันแล้วก็เจ็ดพันห้าเนาะเอาเบอร์มาใส่ผมเด้อ
ศูนย์หกห้า
ศูนย์หกห้า
หนึ่งสองหนึ่ง
หนึ่งสองหนึ่ง
หนึ่งสามเจ็ดสี่
หนึ่งสามเจ็ดสี่เบิ่งทีละง้อสามตัวนี่บ่พอหมื่น เฮ้ย บ่พอ อ๋อยานคือโคกของสันนั่น ง้อเล่ง้อเล่ตัวหนึ่งตัวกลาง มือหลอดทุกโตครับพี่น้องตัวนั้นถือกระมูเจ็ดพันหาตัวนั้น
มันไม่จ่อยหรอกนี่เท่านี้
ตกลงซื้อไหมควายตัวนั้นซื้อไหม ซื้อไหม <laughs> วันนี้ ไปซื้อฉีดสีเขาแล้วไปซื้อเดี๋ยวนั้น <laughs> ไปซื้อสีเขาแล้วเออโอ้ยเลียนเลย ใส่รัดยางไปใส่ไหลเลียนเอา เดี๋ยวเด้อ ไอเลียนตัวนี้ไรไปไหนไอเลียนเล่ตัวนี้ เล่น้อย
น้อยบ่ครับหมื่นหกพันหา
ครับ ตัวใหญ่ไรไปไหน
ตัวใหญ่ว่าจะเอาสองหมื่นเก้า
ตัวนี้หมื่นหกพันห้าตัวนี้หมื่น หมื่นหกพันห้าตัวนี้หมื่นเก้าคนมา ตัวบอกใหญ่หนึ่งพี่น้องครับตัวเล่ เอาเดี๋ยวจะขอเลิกเบอร์ให้เด้อ โทรมาโทรมาเดี๋ยวคลิปหนึ่งพอดีครับ
ต่อหนึ่งเผื่อใน
ตกลงควาย ตกลงควายตัวนี้มันสื่อป่ะมันทีที่เดี๋ยวมันจะสื่อป่ะบาง
ซื้ออยู่ หมื่นแปดพันสอง
<laughs> เออสามร้อยเนาะรถมันสามร้อย
สองร้อยสองร้อย
เฮ้ยยังดียังดีเอาเบอร์มาใส่แล้วเอาเบอร์เด็กมาใส่แล้ว ศูนย์
ศูนย์เก้าแปด
ศูนย์เก้าแปด
หนึ่งสามห้า
หนึ่งสามห้า
สามศูนย์เก้าเก้า
ศูนย์เก้าแปดหนึ่งสามห้า
สามศูนย์เก้าเก้า
สามศูนย์เก้าเก้า
ครับผม
หมื่นหกกับหมื่นกับหมื่นเก้าเนาะ แม่นบ่
หมื่นหกกับสองหมื่นเก้า
เอ้ยหมื่นหกกับสองหมื่นเก้า
ครับผม
<laughs> ซื้อบนรถราคาเราพี่น้องครับ ต้นไหนมันซื้อแล้วพี่น้องควายต้นนั้นน่ะซื้อแล้วเถียงเอาจะได้ตาเตือก
ซื้อแล้วครับ เหลือลูกมันเด้อใครจะได้ลูกมัน
ลูกมันไรปันใด
ฮะ
ลูกมันไรปันใด
ลูกมันเหลืออยู่บ่แพงไหน
เอาเท่าไหร่จักพันหกพัน
เหลืออยู่หกพันห้า
หกพันห้านั่น เอาเงินกันเดี๋ยวคลิปนึงพอดีไอ้เท่านี้
อ้วนมันจะรู้ลูกมัน
แม่มันขายแล้วหมื่นแปดพันสามร้อย แล้วลูกโคโลเนาะ แล้วลูกโคโล
มันว่าเอาไปไอเวียดนามตัวน้อยตัวใหญ่เสียค่ารถสำคัญเอาไปก็เสียก็หาพันกัน
ตัวผู้ หกพัน ห้าพันนั่นบ่โอ้ค่าเดินทางห้าพันพี่น้องครับ
แม่
ตัวตัวเดียวกันเนาะตัวน้อยตัวใหญ่สำคัญหมดเลยพี่น้องห้าพันมันว่า
ขาทุนเอ๋
มันเลย
หาจะน้ำนี่
โอ้มันมาหลายอยู่เลยมื้อนี้ครับไปพี่น้องครับช่วยเดินไปครับนิดๆหน่อยๆล้วนๆกันนะ
มันเงินสองมันหา
มันก็มาหลายอยู่มื้อนี้พี่น้องเห็นเดินเดินอยู่สนามนี่ประมาณ
เอา
ห้าหกคนอยู่
หาที่มาหรอก
ตลาดมันแห้งอยู่เด้อมื้อนี้พี่น้องครับ
แล้วบาทที่เอาลูกนะ
นี่นะตัวนี้ที่นี่ อนุบาลดอกลักนี่แล้วเนาะ มึงเดียวล่ะ ถึกเฉลี่ยตัวเท่าไหร่วะปกติ เอาตัวเท่าไหร่ ฮะ ตัวละสี่พันห้าพี่น้องเบิ่งเอาเด้อ เฉลี่ยเนาะ
หายากครับหายากแน่เลย
สี่พันห้าสี่สามสิบสิบสองสิบสองสิบสามสิบสามหมดอีกสิบสามเนาะได้หมดเนาะ หมื่นสามขายหมดหมดยกเลยพี่น้องครับ
สามตัว
ตัวไหนแม่ลูกผมเพิ่งเลี้ยงนะนะ ว่าแมน
สามตัวครับนั่นตัวนั้นแม่ลูก
สามตัว แม่ลูกไรปันใด
งานขายแล้วครับ
โอ้ขายไปไหนตัวนี้
ขายสองพันหมื่นสอง
หมื่นสองอ่ะ
แต่หาอยู่ไสนอใด
โอ้ยงวดตัวละสี่พันเนาะเดี๋ยวผมเจอพี่น้องนะเอาเบอร์มาใส่พี่แล้วศูนย์ ศูนย์
เก้าสอง
ศูนย์เก้าสอง
แปดสองหนึ่ง
แปดสองหนึ่ง
หนึ่งเก้าห้าจุด
หนึ่งเก้าห้าเจ็ดงวดตัวละสี่พันกว่าๆเฉลี่ยพี่น้องสามตัวสี่สามสิบสอง นี่ เอาไปขุนดีเนาะตัวนี้ตัวแม่ไอ้ตัวแม่นั่นกับแม่นั่นกับแม่บ่ แม่มัดสุดโตครับบ่มีตัวผู้จักโต เอา นั่นล่ะพี่ น้องครับเมื่อกี้เท่าไหร่สดไปแมงเครื่องนอกไปเลยมันห่อนเขาไปดังไรอยู่หั่นน่ะ